อาจารย์ตั้งนักเลงเขียนก็ลำดิ่งก็งอกับใจแดงก็มาแน่เรียนโอ้เจ้าชายสินใจลำอากินสมยังกับใจ เสียงว่าต้องเย็นเห็นแค่เปิดทั้งวันที่หัวหมอเป็นผู้ตาดังท้องหัวบอกเขาบอกก็ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนยากลำบากว่า ขอบคุณที่นินทา อาชีพว่าลำได้บูชา ว่าลำ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้เนาะ ตลาดกินซ่ารังสิตกทมนะครับคนเยอะจริงๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน บัตรสองร้อยบาทสนามแตกอีกแล้วนะครับ ร้านแตกแน่ๆเลยเนาะ บรรยากาศแบบนี้นะครับตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย บรรยากาศด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนี่เยอะจริงๆเลยในประวัติศาสตร์เนาะ อยู่ได้เพราะน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆเลยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะวงนี้นะครับจริงๆเลยนะครับ เอฟ ซี คิดดูสิ น้องเก็บดอกเห็ดเป็นว่าเล่นเลยนะครับ เอฟ ซี ดูด้านหน้าเวทีเนาะโอ้โห เอฟ ซี มหาศาลจริงๆเลยนะครับ เป็นศิลปินนางเอกหมอลำเพียงคนเดียวจริงๆนะครับที่ผมได้ติดตามมาเนี่ยผมเห็นน้องเพียงคนเดียวจริงๆนะครับที่มี เอฟ ซี นี่ให้มาลัยมากที่สุดเลยนะครับเยอะที่สุด ให้ทุกวันนะทุกวันเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ด้านหน้าเวทีนี่ น้องนั่งเก็บดอกเห็ดตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันจริงๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ปัจจุบันนี้น้องก็ยังนั่งเก็บดอกเห็ดเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะมีแต่คนหลั่งไหลเอาเงินมาให้ตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่สร้างบุญบารมีอะไรไว้ มากมายจริงๆเนาะ ทำบุญด้วยอะไรนะครับถึงมีบรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยเลยให้ความรักความแพงน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โชคดีมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีพ่อ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะ ได้นำเงินมาลัยเป็นปึกเลยนะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะแต่พ่อ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ขอน้องอุ๋งอิ๋งหนึ่งใบนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็คืนให้พ่อ เอฟ ซี ท่านนี้หนึ่งใบเนาะโชคดีมากๆเลยนะครับพ่อ เอฟ ซี ท่านนี้แต่ก็ไม่รู้ว่า ธนบัตรที่ได้จากมือน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเลขอะไรเนาะ โชคดีนะครับที่ได้ ธนบัตรจากมือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมว่าคงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละครับต้องมีพ่อ เอฟ ซี ถูกหวยอย่างแน่นอนเลย <laughs> เนาะเสียดายนะครับไม่รู้ว่าแบงค์ธนบัตรนี่มีเลขอะไรเนาะ คงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับผมว่านะจะต้องมี เอฟ ซี โชคดีแน่ๆเลยนะครับ ต้องยอมรับจริงๆเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นศิลปินที่แปลกมากๆเลยนะครับ ในด้านความเชื่อเนาะ ของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่มีต่อตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีหลากหลายความเชื่อมากๆเลยจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มันเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นศิลปินท่านอื่นๆจะเป็นเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ต้อง จารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับเป็นนางเอกหมอลำเพียงคนเดียวจริงๆเลยนะครับ ที่มีพลังรักพลังศรัทธาจากบรรดา เอฟ ซี มากมายมหาศาลเลยนะ ทางด้านความเชื่อต่างๆที่เกี่ยวกับตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มากมายเลยจริงๆบางคนก็มีโชคมีลาภเพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆเกินคำบรรยายนะครับ และอีกอย่างนี่เวลาน้องอุ๋งอิ๋งพูดอะไรออกมานะครับ มักจะเป็นความจริงทุกครั้งเลยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่แปลก แปลกมากๆเลยนะครับ ขณะที่บอกว่าพ่อโจ รีบกลับมาพรุ่งนี้คนเยอะอ่ามันก็เยอะจริงๆนะครับ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆเลยนะครับจนได้รับฉายาว่าอุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์นะครับ อืมมันก็เป็นอะไรที่ มันเหลือเชื่อนะ น้องก็ไม่ใช่เป็นคนวิเศษวิโสอะไรก็เป็นคนธรรมดานี่แหละแต่บังเอิญบังเอิญนะหลายสิ่งหลายอย่างที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่เจอ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะอย่างเช่นว่ามีสภาพอากาศไม่ดีทำท่าจะทำการแสดงไม่ได้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ จุดธูปขอนะมันก็ผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้ดีนะครับไม่มีฝนไม่มีลมเลยหลังจากที่จุดธูปขอนะครับ ไอ้สิ่งของแบบนี้เนาะมันอยู่ที่บุญบารมีของคนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะ แม้กระทั่งพ่อกรรชัยวิไลศิลป์นี่มักจะพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งบ่อยๆนะครับเชื่อสนิทเลยนะครับ สิ่งที่พ่อกรรชัยเชื่อ ทุกวันนี้พ่อกรรชัยยังเชื่ออยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะด้านหน้าเวทีนี่นะครับไม่ใช่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวนะครับที่ได้มาลัยเนาะ คนใกล้ชิดก็ยังได้เลยนะครับก็พลอยได้รับอานิสงส์จากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พ่อยุทธเนาะพ่อยุทธก็พลอยได้นะครับแล้วก็ ครูหมอนอิงก็ได้มาลัยนะครับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีก็มอบให้นะมอบมาลัยให้ ครูหมอนอิงแล้วก็พ่อยุทธด้วยนะครับนี่แหละครับอานิสงส์ของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ และก็เดี๋ยวนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งมักจะหลุดพูดบ่อยๆนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดแต่มันก็มี เอฟ ซี บางคนเนาะ นำเลขยี่สิบแปดเนี่ย เอามาเป็นตัวเลขเอาไว้แทงหวยนะครับจริงๆแล้วน้องอุ๋งอิ๋งโปรโมท ภาพยนตร์คายอ้อเนาะว่าจะเข้าฉาย ตามโรงภาพยนตร์ในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ น้องมักจะย้ำเตือนประจำนะพูดบนเวทีประจำเลยบอกว่า ยี่สิบแปดสิงหาคมปีนี้นะคะไม่ใช่ปีหน้านะครับภาพยนตร์คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ฉายแน่นอนนะครับเป็นภาพยนตร์คายอ้อเรื่องแรกที่บอสโจ สร้างเนาะอำนวยการสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับ หมอลำแล้วก็ด้านความเชื่อต่างๆของชาวอีสานแล้วก็ชาวคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ความเชื่อเกี่ยวกับคายอ้อเนาะ ทั้งศาสตร์ศิลป์ทั้ง ผู้กำกับมีฝีมือแล้วก็คนเขียนบทภาพยนตร์ที่เก่งนะครับ ภาพยนตร์คายอ้อ น่าจะสนุกสนานตามสไตล์อีสานนี่แหละครับผมว่านะ น้องอุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจ รวยเป็นพันล้านได้หรือไม่นะครับผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ตอนนี้ก็สิบแปดปีนะยังอีกยาวไกลเลยครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะพาพ่อโจ สมปรารถนาแน่นอนผมว่านะแต่ก็มันก็เป็นเรื่องอนาคตเนาะผมว่านะมีแววมีแววครับตราบใดที่น้องอุ๋งอิ๋งยังปังยังดังอยู่ปัจจุบันนี้นะครับมีแนวโน้มสูงนะครับที่จะประสบความสำเร็จพาพ่อโจรวยดังที่พ่อโจปรารถนาเนาะก็ขอให้พ่อโจบอสโจสมหวังสมปรารถนาตามลูกสาว คนนี้นะครับโชคดีจริงๆเลยบอสโจที่ได้ลูกสาวคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตในอ้อมอกของครอบครัวนาวงศานะครับ ลูกสาวบุญธรรม บอสโจถึงกับเอ่ยเลยว่าเทวดามอบศิลปินท่านนี้ให้ผมให้มาช่วยผมนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
ยังคือสิหอนคักหอนแน่เนาะ แต่งตัวมาออกงามหนึ่ง
ด้านหน้าเวทีอย่าว่าแต่น้องจะได้
ออกมาหนาเยอะจก
คิดได้มาอะไร
ไม่เยอะเยอะกันเยอะแบบงามๆเหรอลูก
แม้แต่พายุ
ขอบคุณค่ะ ป้า
ที่
โถ
ก็ยังได้
ขอบพระคุณ คุณแม่ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
บ่คืนว่าพี่น้องสีมาหลายเป็นนี้นะครับอ่ารอบนี้เป็นรอบที่สองหรือของปีนี้นะครับกับราชิซ่าขอบคุณทีมงานป่าช่วยพาวุฒิเจรีพาเพลินขอบคุณ
แม่ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับกับหักแพงมายามกันคือเก่าเหมือนเดิม
หลายคือเก่าบ่
หลายคือเก่า
มารอบใดก็หลายคือเก่า
ฝากไว้ในเรื่องพี่น้องเด้อหนังเรื่อง
ค่ายอ้อค่ะแม่
เมื่อคืนในไทยทำกันอยู่บักเดิกเนาะจังเลยมายามพี่ยามน้องทั้งนี้เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศวันที่ วันที่
ยี่สิบแปดสิงหานะจ๊ะ ว่าเป็นยี่สิบแปดสิงหาปีปีหน้าเด้อพี่น้อง
ปีนี้ปีนี้
ปีนี้ล่ะ
จ้ะ
พันไปเบิ้งพันสิไปเบิ้งปีหน้าซะล่ะ
พี่นากับเว้ยมันกับไปทางอื่นแล้วเนาะ
แม่
พี่น้องหายแรงเชียร์แรงใจหลายๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเดี๋ยวขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ